สองตี้สองตี้ไหวไหวไหว
สบาย
ตี้หนึ่งมั้งแต่แยกสองสองตรงฟ้าเรียงสองตัว
แยกเลยแยกเลย ผมจะไปลงฟ้าเรียงเนี่ยผมจะ
เจอฟ้าเรียงฟ้าเรียงสามตัว อุ้ยใครเอเค
ผม จะปิดบ้านนี้ก่อน
Watch out!
บ้านข้างหน้าพี่ก็มีวะ
Marked a location.
โอ้ยตอนนี้ แต่เจอกูจอห์นวิกแล้วอ่ะ บ้านระเบียงตัวหนึ่ง
มีอยู่ใกล้บ้านผมตัวหนึ่งพี่
ไอ้บ้านผม มาดิเอาแม่งเลย
Marked a location.
บ้านบ้านฝั่ง
ไหนนะ
Watch out!
ตรงนี้มีนะระวัง
ก็เพื่อนอยู่ไหมหรอ
มี
เบอร์สี่อยู่ไหมหรอ
ใช่พี่อยู่ใกล้กันเนี่ยมีมีเสียงเดินอยู่เสียงตีนอยู่
มาดิมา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 
ดาวดาวดาวเฮ้ยมีอีกตัว ดาวสอง
เอาสวย ใครมา
เหลือแถวผมแถวผม
คนมา เข้าบ้านไปชั้นสอง
Marked a location.
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
มันอยู่ตรงนี้แล้วต่างพี่
ดาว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 
Watch out!
ซ้ำซ้ำ
I need a weapon. I need a mag.
โอ้โหคมเกินพี่
มึงจะอะไรนักหนาวะที่จะแม่จะเป็นกระเฮ้ย
เฮ้ย คนไปะเนี่ย
เมื่อเช้าผมยังดูพี่เบอร์หนึ่ง stream อยู่เลยพี่เดี๋ยวผม
พี่บ้านผมเบอร์หนึ่ง บ้านเลย
เหี้ยคน
พี่ครับบ้านผมมีคนพี่บ้านผมมีคนอยู่บนบ้าน
เฮ้ยมึงก็ใจเย็น
โอเคครับ ใครใครมีสบงสเบียงอะไรเอาเลยครับผม ยิงกันเลย ผมหมดแม็กเลยอะผมไม่มีอะไรเลยอะเลือดเลือดไม่มีเลยพี่
เดี๋ยวผมเอายาไปให้พี่
โอ้ยพี่ในเมืองเดือดว่ะ
ยิงกันอยู่หัวใจว่ะเออ
Help!
ข้างนอกมีบอทอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
Marked a location.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ เอ้าไอ้พวกนี้ยังตายอยู่เลย เนี่ยไอ้ตัวที่ผมยิงเนี่ย
มันเหลือบ้านฝั่งพี่ว่ะไม่ชัวร์แต่เสียงเงียบแล้ว
เฮ้ยเนี่ยยาพัน นี่เจอแล้วเจอแล้ว
Watch out!
อ้าวบอทไอ้ชิบหาย
ในเมือง มาอะเข้าเมืองเนี่ย
โอเคพี่เดี๋ยวกำลังไปเติมแล้ว ขอพันยงพันยาเรียบร้อย
เฮ้ย แหลมโดดลงมา
ดาวดาว
Marked a location.
บ้านเห็ดบ้านเห็ด แหลมโดดมาบ้านเห็ด เหมือนจะไปซัดกับหัวใจ
หัวใจว่ะเออ
เสียงกลางหลุดตัวหนึ่ง
Watch out!
โอเคครับ
เข้าสามชั้นมั้งสามชั้นฝั่งแหลมอะ
นี่ใช่พี่หน้าผมตัวหนึ่งครับสามชั้นหน้าผมตัวหนึ่งพี่
โอเคครับ
น่าจะสองมั้งครับพี่
แหลมตายหนึ่ง
สวยพี่
สองครับพี่น่าจะสองครับ
พี่ปาเนต เราล็อกชั้นสามพี่หน่อย
สามชั้นใช่ปะ
เออ
ล็อกอยู่
Watch out!
สองตัวพี่
กูเองกูเองกูเอง ปึ๊บ เอ๋
เดินเดินเดินพี่เดินลุย เอาใครวะ
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวว้าวว้าว
ของไวยังวะ
ว้าวโหตกใจมีอะไรค่อยๆคุยกัน
เหี้ย ของแม่งหมดอย่างไว
มีอีกมีอีกมีอีกมาแล้ว
Marked a location.
เสียงกลางเสียงกลางหลุด
ใช่ใช่ใช่มันมาแล้ว
ปาดหน้าเอา ใจเย็นสาม
ผมพี่
พี่เองพี่เอง เสียงข้างในบ้าน
ใช่ครับ
เฮ้ย
เยอะพี่เยอะ
ข้างนอกตัวหนึ่ง
หลายตัวอยู่ครับพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
หน้าพี่ สองหนึ่ง
เหลือไหนอีกวะในบ้านปะ อันนี้บอทนะ
โอ้โหผมจะ
ตามตัด
หน้าผมพี่
หน้าผมพี่ หน้าผม
นะ
หน้าผมอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่พี่ไอ้นี่มันเล่นคนละตี้กันครับ
โอ้สวย
เล่น
เจียบ
เล่นกับเพื่อนผมอยู่
เจริญเจริญ
<laughs>
ขาดหนึ่งอะ เท่าหรือขาดสองวะ
ผม
สวัสดีครับผมน้องปานี้ สบายดีจ้า ที่เหมือนมีคนยิงเก็บเสียงอ่ะ
นั่นไง
นี่ไง ตึกกลางอ่ะ
ใช่แล้ว
ตัดฟ้า โอ้รัดเกินรัดเกิน จะไปเป้า
มีอีกนะพี่ข้างล่าง
บอดบอด
คิดครับพี่
ขี้หลาดว่ะเมื่อกี้
เกิน
โอ้โห ความหมายพี่อ่ะอันนั้นก็เลย
โรงเรียนอ่ะ
ตาย
ตัดฟ้าโรงเรียน โหแม่งโดดลงก่อน
อืม
ที่ใครยิงอ่ะป้อมบนเนาะ
Watch out!
มีตัวอยู่ตึกผมนะพี่มีอยู่
เลยน้องหนึ่ง ตามไม่หนึ่ง
หลังหลังไม่อยู่หลังบ้านนะพี่
หลังบ้าน
ป้อมเนี้ยเหมือนจะมีนะ
Watch out!
หลังบ้านไหนครับ
คุณตี้กัน
นี่พี่เขาบอกบ้านนี้นี่
บ้านนี้ก็มี
Watch out!
ใช่บ้านบนก็มีไงป้อมหมา โรงเรียนช้ากันอยู่
อืม
มาดิวัดสุดอยู่แล้วมาดิ
พร้อมพร้อมโรงเรียนพร้อม
อะไรเราให้อยู่
ไม่ได้โล่งเอาพี่ไม่เอารถมาพี่
ตรงนี้น็อก
พี่เบอร์สี่
ที่ซ่อนน็อก
เคเคจิ๊กซอว์ไหน
เนี่ยนะตรงนั้นตัว เดียว
Watch out!
โรงเรียนเลยชนโรงเรียนเลยเราให้
ทำไมพี่เบอร์สี่ถึงทิ้งรถตกมารา
Watch out!
ตรงไหนน้องอีกอะพี่
บอดบอด
โรงเรียนมันไม่รู้อยู่ชั้นไหนอะเนี่ยเออ
โรงเรียนยังไม่โผล่ เฮ้ย มองขึ้นนะที่ซอน เนี่ย
Watch out!
แล้วใช่ปะ
ตายเลยพี่
โอเคเดี๋ยวโรงเรียน เดี๋ยวไม่โผล่พี่ไปชนด้วยก็ได้สอง ถ้าสองชนเลยพี่ล็อกให้อยู่
มาเลย ผมรอให้
ก็เหลี่ยมซ้ายอ่ะเหลี่ยมซ้ายอะ หัวแตกหัวแตก น็อกน็อก
อย่าพิ้วอย่าพิ้ว
แต่เชิงหนาเหลือเหลือไอ้กิววี่สี
มียา
ไอเนี่ยกิววี่สุดสี เขียว
อยู่ในเนี้ยเอออยู่ในเนี้ยใช่
ตัวนึง โดดแล้ว
โดดลงมาพี่โดดโดด
ดูดูให้อยู่ ตายตาย <laughs> อะไรของเขาวะงงวะ
ผมว่าเขาคงไม่ได้อ่อนพี่พี่ยิงกันเกินไปหรือเปล่า
<laughs> จะหลุด
ไม่มันโดดลงมาให้ยิงฟรีเลยอะไรงง
ใช่ครับมันโดดลงมาให้ยิงครับ
อืมมีรถ มีคนมีคน
ขวาขวาขวามีคน
หลังกองฟาง
บ้านมีด้วยเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ ชาร์จให้ ออกบ้านไปสอง ไอ้โง่ เกิดชื่อ
บ้านขวาพี่ ชั้นสอง
สองชั้นเหรอ
ใช่ใช่ขวาสุดหน้าต่างขวา
Watch out!
คุณตี้มันล็อกเลยพี่เก็บของฟรีๆ
มึนๆพี่
อืม ล็อกไป
ปีนออกขึ้นเขา
ให้บ้านหน้าเต็ม
เต็มเลยพี่
เขาเลย
Watch out!
ยิงฟรียิงฟรี ต่อไม้บังอีก เหมือนมันนอนด้วยนะ เอา
อีกตัวหนึ่งวิ่งลงบ้านอ่ะ
ชนเข้าบ้านไปชนเลยว่ะ
ใช่ ชนได้
ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยชุบแล้วมั้งเนี่ย
ซ้ายพี่ ชั้นสองว่ะ
โอ้แม่ง ระเบิดพักอีกอะเริ่มเบื่อ
ระเบิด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 หมดแล้วหมดแล้วระเบิดระเบิดระเบิดอีกลูก โอเค โอเค
น่าเบื่อระเบิดมันชอบบักอะปาแล้วมันไม่ออก
โอเค เก็บน้ำมันกัน มีคนยิงผมข้างหลัง
อ๋อ อ๋อบ้าน เฮ้ยจะน็อก
มันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่ง
ขึ้นขึ้น
ไปพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นมาเที่ยวเลย
ชั้นสองดาวนะ
กูร่วง เจอไม่เต็ม โดดโดดออกโดดออกด้านหลัง หมดปะ
หมดพี่
หมด มาดึงเลยปะสิ
เดี๋ยวผมเอง
<laughs> โอเค เออเจริญละ
<laughs> ผมเองผมเองผมเอง
ตัวครับพี่ช่วงนี้มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช้าไงไม่รู้อะสมองผมอะ
<laughs>
บนเข่าที่เดิมสองเข่าตรงรถจี๊ปตอนแรก หัวแตก เออตาย
บักกี้มาซ้าย
เดี๋ยว โดนสองล้านอีกแล้ว ร่วงหนึ่ง จอดปะ
ไม่รู้อ่ะพี่
มันจะจอด
Watch out!
วนทำไมอ่ะ
จอดเหรอ
หนูวนทำไมอ่ะลูก
พี่เสียงปืนแถวนี้
Marked a location.
ดูอยู่ไม่เห็น ตัว ไอ้ตัวที่ลงบักกี้ซ้ำไหมอย่างอ่ะ
ทำไปแล้วทำไปแล้ว สองที่โล่ง
หึ เจอละเจอละ นี่ตาย
จี๊ด
อืมขอรัดคืนบ้าง
จี๊ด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 เลย
แถวบ้านนี่ มั้ง
Watch out!
ใช่ใช่ใช่ ผมเติมเลือดกัน
สองเรารักพี่ดาขับแลนดิ้งลงบ้านเลย
ได้เลย บ้านมันอยู่นอกวงพี่
ใช่เหรอ
อืม ไม่มันออกไปไหนหรอวะมันอยู่ไหนวะนะ อืมใช่พี่นัทไม่ช่วยยิงก็น่าจะดาวอยู่เหมือนกันนะสองอะ <laughs>
ต้นไม้ลูกต้นไม้ สวย โอ้ ไม่เจอเลยวะ เฮ้ย ริมเลริมเลริมเล
Watch out!
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ ถ้าเกิดกูไม่ชนต้นไม้อีก ชนอีกแล้ว อืม อุ้ย มากริมริมเลอ่ะโคตรซาก
ผม
ดึงได้ดึงได้เลยตรงนั้น
ติดขวาด้วย เล่นก่อน
ได้สองตัวเลยตรงนั้น
ริมเลผมดูแล้วมองเอ้า
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเรียนอะไรอะไรวะเฮ้ย
ผมแม่งไอ้เหี้ยผมทำเหี้ยอะไรเนี่ยผมแม่งเดินอยู่ละ เฮ้ยผมผมปาสโมกเขาผมปาระเบิดด้วยไอ้เหี้ยพี่ผมขอโทษ
สองยังขำไอ้เหี้ย
ผมขอโทษจริงพี่ผมเออจริงแล้ว ปาสโมกจริง ใจจริงพี่
Watch out!
สวัสดีครับสกายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วู้
ไม่น่าตายกูว่าตายไงสุดนะ
พี่พี่ก็บอกว่าวันนี้เขา
ปวดก็ปวดวะ
พี่ก็บอกวันนี้ทำไมสมองกูช้าๆวะ
เออสมควรแล้วแหละที่สมองมึงเออวันเนี้ย
พี่พี่เขาน่าจะนอนน้อยนะแล้วเขาก็ <laughs> แล้วเขาก็เอาระเบิดไปปาใส่ไม่ได้ทีนึง
เอ๊ะ
<laughs> เขาพี่เขารู้สึกผิดอยู่แล้ว